ของเรากลับเว้ย
เอาเว้ย
ไป
ดูแลเลย
ไปกลับเดินออกไป เฮ้ย จะมาเบียดกูทำไมวะเนี่ย
เสียลืม
มันก็เดินห่างๆหน่อยก็ได้
ไม่ได้
ทำไม
เสียลืมไปว่าผมเป็นคนสนิท ถ้าอยู่ห่างก็ไม่สนิทเลยดิ
ใช่เสีย เบียดกันโอ้ยแม่งเอ้ย
ข้อสุดท้ายแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับนั่นคือเรื่องของ การพนันแก้ไขอย่างไรมาฟังจากผู้ใหญ่โย่งครับเชิญครับ โอ้โห ตื่น
เริ่มประชุม
เชิญครับ
นโยบายปราบพนันนะครับบ้านเราจะไม่มีพนันกันต่อไปห้ามพนันห้ามเล่นการพนันทุกชนิดถ้าใครเล่น จับ
ใช่ โอ้โห
ปกติอ่ะ
เขาบอกว่าโจรปล้น10 ครั้งก็ยังไม่เท่าไฟไหม้ไฟไหม้10 ครั้งยังไม่เท่าการพนันเพราะการพนันมันเสียหายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งที่ดินไม่มีอยู่เมื่อไม่มีอยู่มีกินครอบครัวเกิดการขัดสนทางด้านเงินทองการครองชีวิตก็จะมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันครอบครัวก็จะเสียไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือพิษสงของการพนัน
ใช่
เชื่อได้ยังไงว่าจะเลิกเล่นจริงหรือเปล่าไม่รู้คนพูดอ่ะ
เราจะเอาพนันกันไหมล่ะ เหลือไว้แต่หวยแต่ต้องเป็นหวยรัฐบาลเท่านั้น
โอ้แล้วหวยใต้ดินแล้วครับใต้ดิน
ห้ามเล่นครับถ้าใต้ดินจับครับ
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นนโยบายของผู้ใหญ่โย่นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ครับ เขาจะบอกว่าไฟไหม้ยังเหลือที่เล่นการพนันนะซี่จะไม่เหลืออะไรเลยนะครับไม่ได้กินเงินทองเราอย่างเดียวกินยังกระทั่งครอบครัวเราด้วยสำคัญมากเลยนะครับอ่ะข้อสุดท้ายนี้ขอเชิญครับเสี่ยชูครับเชิญ
เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะฮะการพนันเนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ผมจะทำให้การพนันเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่
ต่อไป จะไม่มีบ่อนผูกจะไม่มีบ่อนวิ่งอะไรที่อยู่ใต้ดินเอาขึ้นมาอยู่ให้หมดข้างบนผมจะทำคาสิโนในหมู่บ้านครับปลาไก่ไพ่โปไฮโลลูกเต๋ากระท่อมน้ำขาวกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนทินเนอร์รวมอยู่ในนี้
โอ้โห
เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย
ถูก
และคิดดูฮะรายได้มันจะกระจัดกระจายไปไหนหมู่บ้านของเราก็จะมีอนาคตที่ดีลูกหลานใครก็แล้วแต่ไม่มีงานทำเข้ามาทำงานในบ่อนครับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายไม่ต้องไปขายข้างนอกเข้ามาขายในบ่อนผม
นี่
นะฮะจะเป็นจุดแลนด์มาร์คและคิดดูนะฮะไม่ใช่มีเฉพาะคนในหมู่บ้านเรา
ใช่
ชาวต่างประชาติ
ต่างประเทศ
ก็ต้องบินมาที่หมู่บ้านเรา
ใช่
ความเจริญกำลังจะมาแล้วครับฝากไว้ด้วยครับเสียชู
เบอร์หนึ่งครับผมเบอร์หนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีมากเลยครับทำให้ทุกคนเนี่ยมีงานทำด้วยแล้วก็นำรายได้เข้าสู่หมู่บ้านของเราอย่าลืมครับเลือกใครอย่างไรก็แล้วแต่อยู่ในใจของท่าน
หนึ่งนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับที่ให้โอกาสผมได้มาดีเบตเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่เลยนะเดี๋ยวผมก็ต้องไปดูแลธุรกิจ
ใช่ครับ
เฮ้ยของเรากลับเว้ยไป
ดูแลเลย
ไปไปเดินออกไป เฮ้ย จะมาเบียดกูทำไมวะเนี่ย
เอ้าเสี่ยลืม
มันก็เดินห่างๆหน่อยก็ได้
ไม่ได้
ทำไม
เสี่ยลืมไปว่าผมเป็นคนสนิทถ้าอยู่ห่างก็ไม่สนิทนะดิ
ใช่เสี่ยเบียดกันโอ้ยแม่งเอ้ย